เสื้อผ้าไม่มีเพศจะมาจากภาษาอังกฤษก็คือ gender neutral ซึ่งหมายถึงไร้เพศหรือว่าไม่มีเพศนะครับ ก็คือหมายถึงว่าผู้ชายก็เอาเสื้อผ้าของผู้หญิงมาใส่ได้ หรือว่าผู้หญิงก็ใส่เสื้อผ้าของผู้ชายได้ คนสมัยปัจจุบันก็จะมีความคิดที่เปิดกว้างมากขึ้น เหมือนกับมีอิสระในการแต่งตัวมากขึ้น พูดถึงในประเทศไทยของเราก็คืออาจจะเริ่มจากพวกดาราเซเลบริตี้ต่างๆ เริ่มมีผู้ชายเอาเสื้อผ้าผู้หญิงมาใส่มากขึ้นนะครับ ส่วนคนทั่วไปอาจจะต้องเป็นวัยรุ่น แล้วก็ค่อนข้างมีความกล้าแสดงออกหน่อยนึง หรือว่าต้องการเป็นตัวตนของตัวเอง หรือว่ามีตัวตนที่แบบน่าสนใจกว่าคนอื่นนะครับ ปัจจุบันมันแตกต่างจากสมัยก่อนก็คือมือถือ Instagram Facebook คือเราสามารถเข้าไปดูได้หมดว่าปัจจุบันโลกไปถึงไหนแล้วแฟชั่นไปถึงไหนแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะกล้าที่จะใส่เพราะเขารู้ว่าคนที่เห็นเขาเนี่ยก็จะเข้าใจเหมือนกันว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าเป็นสมัยก่อนที่อินเทอร์เน็ตอาจจะยังไม่เปิดกว้าง คนทั่วไปก็อาจจะไม่ได้เข้าถึงแฟชั่นมากเท่าไหร่ แต่ปัจจุบันคือมันเห็นได้ทั่วไปหมด มันเปิดกว้างหลากหลาย มันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่อาจจะมีแค่3เทรนด์ในปีหนึ่งแต่ปัจจุบันอาจจะมี 5 หรือ 10 เทรนด์ไปเลย ก็คือใครแต่งตัวยังไงก็ได้เดี๋ยวนี้นะ ปัจจุบันนี้วัยรุ่นมีความคิดมีความเข้าใจอะไรมากขึ้นกว่าสมัยก่อน เหมือนกับว่าตัวเขาเองอ่ะเขาก็รู้ว่าจะใส่ชุดนี้ไปไหน อย่างสมมุติว่าไปทำอะไรที่เป็นทางการหน่อย เขาก็อาจจะรู้ว่าเขาจะควรจะแต่งตัวยังไง หรือว่าถ้าเขาไปเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าไปอีเวนต์หรือว่าไปอะไรที่สามารถแสดงตัวตนได้ เขาก็อาจจะแต่งตัวแบบที่น่าสนใจแปลกๆขึ้นมาได้ หรือว่าเอากระโปรงมาใส่อะไรอย่างนี้นะสามารถแต่งตัวให้เข้ากับกาลเทศะได้ แฟชั่นดีไซน์ของม.รังสิตเราจะเน้นความครีเอทีฟสร้างสรรค์ก็คือจะเป็นเน้นไอเดียเป็นหลักก่อน แต่ว่าพอพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับเทรนด์เราก็มีวิชาที่ต้องให้เขาอ้างอิงเทรนด์เพื่อ research สิ่งต่างๆในปัจจุบัน เพื่อให้เขาสามารถออกแบบอะไรออกมาได้เนี่ยให้ตอบโจทย์ของเทรนด์แฟชั่นในปัจจุบันนะครับซึ่งแต่ละคนก็จะมีแนวคิดที่เป็นของตัวเอง เพื่อให้มีจุดเด่น เพราะว่าเวลาเราจบออกไปแล้วนะครับ ถ้าไปทำแบรนด์หรือว่าเปิดร้านเปิดแบรนด์ของตัวเองเนี่ยก็จะต้องมีจุดเด่นของตัวเอง เพื่อให้มีความน่าสนใจ แล้วก็สามารถแข่งขันในตลาดของแฟชั่นได้ นอกจากครีเอทีฟแล้วสำหรับแฟชั่นดีไซน์ม.รังสิตเราจะให้เด็กแต่ละคนได้มีความเป็นตัวของตัวเองเพื่อความโดดเด่น